ครับ อัปเดตล่าสุดนะครับให้กับ FC ได้ชมกันวันนี้นะครับ อาจารย์ยา ปล่อยเลข เด็ดครูก้อยนะครับ ปล่อยเลขเด็ดครูก้อยแก้บนนะครับ ว่าจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ แล้วก็เลขเด็ดอาจารย์ยาด้วยนะครับ วันนี้ ใครเข้ามาแล้วกดติดตามกันไว้นะครับ กดติดตามกันไว้แล้วก็พิมพ์สาธุสาธุกันไว้นะครับ ใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันเด้อ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเสียงผมดังไหม
30วิกับเหตุผลว่าทำไมเราควรเลือกแพลตฟอร์มสินเชื่อออนไลน์ที่ได้รับการรับรองแบบบริษัทของเรา
อ้าว ดูก่อนว่าเสียงโอเคนะครับ เสียง เสียงได้ยินไหม ขอให้อ๋อเสียงโอเคโอเคแล้วนะครับคุณผู้ชม FC เสียงใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่อีกสักครู่ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ แชร์กันไปคนละแชร์คนละแชร์เด้อ แชร์กันไปคนละแชร์คนละแชร์นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับที่ ศาลตาเซศาลยายมีศาลตาจัน หลักกิโลให้โชคแห่งนี้เนาะ สาธุสาธุใครที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับใครที่ชมอยู่ทางบ้านช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับพิมพ์สาธุสาธุด้วยนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะครับเดี๋ยวผมพา FC มาตรงนี้ก่อนนะครับมาที่หน้าศาล ตาเซ ศาลยายมีศาลตาจันหลักกิโลให้โชคนะครับบ้านเลขที่ 18 บ้านเลขที่ 18 นะครับนี่คือศาลหลักกิโลตาจันตาเซ ยายมี นี่คือตาจันเด้อครับเด้อพี่น้อง <coughs> ขออนุญาตเว้าภาษาอีสานบ้านเฮานะครับฟังนี่นะครับฟังทางด้าน ซ้ายมือนะครับคือตาจันแล้วก็ตรงกลางคือตาเซแล้วก็ ตรงขอบฟังด้านขวามือคือยายมีนะครับ หลักกิโลให้โชคแห่งนี้นะครับใครเข้ามาแล้วอธิษฐานด้วยกันนะครับอธิษฐานเอาเด้อวันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์วันที่พี่น้อง ได้พักผ่อนกันเนาะได้พักผ่อนยังไงก็ชมคลิปผมให้จบก็แล้วกันนะครับ ตอนท้ายๆอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้อาจารย์ยาสรุปตัวเลข ของอาจารย์ยาแล้วก็เลขครูก้อยด้วยนะครับ ที่มาขอที่มาแก้บนที่นี่เนาะที่หลักกิโลเฮียนแห่งนี้นะครับ คุณผู้ชม FC เข้ามาแล้วก็พิมพ์กันสาธุสาธุใครพิมพ์ก็ขอให้รวยขอให้รวย ไม่ว่า พี่น้องนะครับที่ชมอยู่ ต่างจังหวัดหลายๆที่เนาะที่ไม่ได้มานะครับแล้วก็ชมที่อยู่ต่างประเทศด้วยขอบคุณนะครับที่พัทยาขอบคุณนะครับ ชลบุรีระยอง ก็มากันเยอะนะครับมากันเยอะนะครับเข้ามาดูกันเยอะเนาะ บอกว่าพี่น้องทางอุบลก็มาครับผมอุบลยโสธร ร้อยเอ็ดอำนาจเจริญมุกดาหารนครพนมบึงกาฬยันไปถึง ฝั่งโน้นเลยนะครับฝั่งอุดรหนองคายไปโน่นเลยนะครับจังหวัดเลยด้วยนะครับ กาฬสินธุ์ ก็ขอบคุณทุกพื้นที่ทุกๆจังหวัดกันแล้วกันนะครับที่เข้ามาชมกันเนาะทางช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับคนสุรินทร์ทีวี ใครเข้ามาแล้วฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ สาธุสาธุ ฝั่งนี้ ผมไลฟ์สดไม่นานนะครับเพราะว่าไลฟ์สดครั้งนี้ตามตัวเลขอาจารย์ยา กับเลขครูก้อยนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบรรยากาศสดๆเลยนะครับที่ หลักกิโลนำโชคหรือว่าหลักกิโลเฮี้ยนแห่งนี้นะครับก็มีผู้คนมาขอ เลขเด็ดๆกัน แล้วก็ใครเข้ามานะครับก็อธิษฐานเอานะครับอธิษฐานเอาที่นี่เลยนะครับ ส่วนตัวเลขเดี๋ยวผมจะไปเอากับตายานะครับ ส่วนตัวเลขเดี๋ยวผมจะไปเอากับตายานะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือศาลเก่านะครับศาลที่โดนทุบ หัก พังกันไปหมดนะครับก็คือ ศาลตาจัน ศาลตาจันบ้านเลขที่75นะครับศาลตาจันบ้านเลขที่75แล้วก็35นะครับ FC 75แล้วก็35เด้อ บ้านเลขที่เพิ่นนะครับแล้วก็ไปฟังพุ่นบ้านเลขที่18นะครับสำหรับศาล ยายตาเซยายมีศาลตาเซศาลยายมี หลักกิโลเฮียนนำโชคนะครับ พี่น้องเบิงโดนทุบซ้ำใด นี่ข้างๆเบิงครับ โดนทุบสิ่งที่ปรักหักพังกันเต็มไปหมดนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่า ถูกทุบพี่น้อง ถูกทุบ วันนี้นะครับ FC มีผู้คนมาเยอะนะครับ มีผู้คนมาเยอะนะครับ ก็ขอให้ที่ FC ผมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ที่ไม่ได้เดินทางมาเนาะ ก็ช่วยกันนะครับ อธิษฐานเอาเด้อพี่น้อง อธิษฐานเอาครับ มื้อแลงนี่ ขอให้ ยายจันดูยายจัน ขอให้ยายจัน ตาเซอยู่ตรงกลาง โอโบแมน ตาจันพี่น้องตาจันตาเซยายมี บอกผิดตัวเนี่ยตาจัน ตาเซตรงกลางครับแล้วก็ยายมีครับ แนมลูกแนมหลานอยู่ว่างวดนี้สิให้ลูกหลาน เต็มเต็มตรงตรง เต็มเต็มตรงตรง นะครับ นี่ยัง เลข
<laughs> เอาเลขจุดธูปนี่
วัว
โอ้โอ้
อ๋อเดี๋ยวจะสรุปตัวเลขอีกสักครู่นะครับ FC สรุปตัวเลขแล้วก็สรุปทุกอาจารย์ด้วยว่ามีอาจารย์ไหนบ้างให้ตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะรู้กันในคลิปนี้เลยนะครับ กดติดตามไว้กดติดตามไว้แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมจะสรุปทุกอาจารย์เลยว่า มีอาจารย์ไหนบ้างได้ตัวไหน อาจารย์ไหนได้ตัวไหนแล้วก็ มีแม้กระทั่ง อาจารย์แมวอาจารย์หนวดให้ตัวไหนอาจารย์ป้อมให้ตัวไหนหมอปลาอีสานให้ตัวไหนจี้กงให้ตัวไหน ป้าสถาพรให้เลขอะไร เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลย ศรีขอรภูมิก็มีทีวีก็มี
อ่า
ให้เหมือนกัน Khon Surin TV ก็ให้เหมือนกัน
อีตี้
อีตี <laughs> งวดนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับอย่าไปไหนอยู่ด้วยกันรับรองว่าสรุปทุกอาจารย์อาจารย์ยาดิ
ยังบ่ทันได้ให้
ให้แล้ว
ยังบ่ทันได้เขียนลง
เอาเขียนข้างหลัง เอาปากกามาเขียนหน่อยเร็ว เขียนให้มันทุกสำนักนะทุกอาจารย์นะ
โอ้ยมันต้องเขียนใหม่อยู่ดีนี่
นี่ปากกานี่อะ เอาปากกาหน่อย เดี๋ยวให้เอาเดี๋ยวเรียบเรียงก่อนเรียบเรียงก่อนว่าสำนักไหนอยู่ไหน
ให้แต่ตัวอาจารย์ย่าให้
ไปถามก่อนอ่ะ
อาจารย์ย่ากำลังเขียนครับจะว่าเพิ่นให้ตัวใดนี่ตัวใด
เอาไป อ่ะเดี๋ยวเราจะชมกันนะครับทุกสำนักทุกอาจารย์อยู่คลิปนี้ นะครับดูคลิปนี้ ให้จบคลิปแล้วได้ตัวเลขทุกสำนักด้วยนะครับแล้วก็ทุกอาจารย์เลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ตอนนี้ผมไปถามเลขอาจารย์ยาก่อนว่าเป็นเลขอะไรได้เลขอะไรนะครับ ครับ สาธุสาธุ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ทุกอาจารย์เลยใคร สาธุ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  เราดูคลิปนี้จบแล้วเราจะได้ตัวเลขทุกสำนักนะครับ FC ทุกสำนักจะมากรองอยู่ในคลิปนี้นะครับ ทุกอาจารย์นะครับที่มา ส่งที่มาขอเลข เราจะปล่อยในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ เราจะปล่อยทางคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ อะไรครับ อ๋อ
เออ นี่แม่นแหละนี่ของครูก้อย
โอเคบอกไว้คุณเขียนนี่บ่ บุคุณบวกคู่ก่อยให้นะไว้คุณ
เพิ่นให้ตัวเดียวเพิ่นให้63เลย
บวกมองไหน
มาบ่ต้องดอกนะ นะครับเดี๋ยวในดูคลิปนี้ให้จบนะครับดูคลิปนี้ให้จบ แล้วก็จะมี ตัวเลขทุกสำนักทุกอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แมว อาจารย์แมวอาจารย์ป้อม อาจารย์หนวด แล้วก็หมอปลาอีสาน ยี่กง นะครับแล้วก็ศรีขอรภูมิทีวีก็มามีกับเขาด้วยนะครับงวดนี้แล้วก็มี เลขธูปของครูก้อยแก้บนนะครับก็มีนะครับในคลิปนี้ พิมพ์สาธุสิครับพิมพ์สิครับสาธุสิครับเลขอาจารย์ยาก็มาปล่อยในคลิปนี้ด้วยนะครับ ผมได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เด้อนี่ทุกอาจารย์ทุกสำนักผมได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวอีกสักครู่ผมปล่อยให้แน่นอนนะครับ ปล่อยให้ FC แน่นอน เด้อ
อาจารย์ย่าล่างให้63
เออ63บ่
เออ
63
กับหาที่สอง
หาที่สอง หาที่สอง 63ตัวเดียวมันบ่ เขียนให้ได้บ่จ้ะ
นี่เด้ถ่ายรูปเอาเลยครับ
มันทำเป็นจ้ะ
เบิร์ดแบต มัน บ่มีกระดาษ <laughs> มีกระดาษอันเดียว ต้องถ่ายรูปเอาครับต้องหาอันมาถ่ายรูปเอาเด้อ
จ้ะจ้ะจ้ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวจะปล่อยตัวเลขเด็ดๆนะครับให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชม ที่ชมกัน ทางช่อง YouTube Khon Surin TV คนสุรินทร์ทีวี วันนี้ก็มีเนนนะครับที่เดินทางมาชมบารมีของ ตาซีของตาจันของยายมี หลักกิโลนำโชคนะครับ เอามาเสียบนี่ก็ได้ตัวอาจารย์นี่เอาทอนมาเสียบตรงนี้ก็ได้ครับ
นั่นแหละ เอาถอดมาดิ
ดึงทอมาเลยครับ
ดึงโซ่มาเลย
สาธุสาธุนะครับ
ไอ้ก็มีก็กลับเลย ก็มีเหรอวะ ต้องเรียนหลาย สามโตหมุน
โอ้โหคือขืนสั้นคักแท้ คือขืนสั้นคักแท้สิบ่ตกใส่หัวบ่นี่
ใช่แน่
ฮะ
ใช่แน่
อ๋อ ครับได้ครับเดี๋ยวลบนี่ลมก่อนอันนั้นขึ้นสั้นคักโพดบังไฟ
ไปถ่ายเลย
บังไฟยังคือขึ้นสั้นคักแท้ สาธุเอ้า โอ้ โอ้ไปแล้วโหจรวดอีสาน โอ้ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ อ่ะถ่ายเอาครับลูก
ได้ยังไงเขาเขียนให้เลย
เขาเขียนแล้ว
จ้า
อ๋อ นี่ทุกอาจารย์จะอยู่ตรงนี้เด้อ ทุกอาจารย์ทุกสำนักจะอยู่ในตรงนี้
542แล้วก็63
ครับ ได้แล้วเนาะ อ่ะทุกอาจารย์ทุกสำนักจะอยู่ตรงนี้นะครับว่าอาจารย์แมวได้เลขอะไรตันหนวดได้เลขอะไร แล้วก็ ป้อม
79นี่หัวอันแล้ว
เฮ้ตัวใดอันครับ
79 มีไฟแช็ก 79หัวอันหมดแล้ว
79อันเบิดแล้ว ตัวใด79ฟังใดอาจารย์ใด อ๋อ หมอปลาอีสาน
อืม เออ 479 479นี่อันเบิดไปแห้ง
หมอปลาอีสาน หมอปลาอีสาน เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทุกอาจารย์นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทุกอาจารย์นะครับอาจารย์แมวนะครับคุณผู้ชม FC เด้ออาจารย์แมวให้463แล้วก็44 463แล้วก็44อาจารย์แมวนะครับแล้วก็อาจารย์หนวดอาจารย์หนวด096 38 46 40นะครับอาจารย์หนวดอาจารย์ป้อมอาจารย์ป้อมหลักกิโลเฮียนอาจารย์ป้อมหลักกิโลเฮียน392แล้วก็83แล้วก็39 92 32อาจารย์ป้อม มาจี้กงนะครับจี้กงเมืองสุรินทร์ก็คือ827 14 827แล้วก็14นะครับป้าสถาพร501 411 908 แล้วก็909นะครับนี่คือเลขป้าสถาพรนะครับ แล้วก็มา อาจารย์หนวดพูดไปแล้วเนาะหมอปลาอีสานหมอปลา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 มาคือกันได้งวดนี้
หมอป้า
มาคือกัน
หมอป้ามาจากปากไก่นะ
มาแล้วกลับไปแล้วครับ
นี่เพิ่นให้
หมอปลาอีสานให้นี่ครับ479แล้วก็79แล้วก็72
อืม
หมอปลา อีสาน แล้วก็มีสีขอระภูมิทีวี นะครับให้905 05 72 Khon Surin TV
อืม อืม
เอ้าใครมาเขียนให้ Khon Surin TV นี่
ของยูโฟ
542นะครับ542 อาจารย์ยา63ตัวแดงๆใหญ่ๆเลย
63 อืม
อาจารย์ดา6ให้63นะครับสรุปแล้วนะครับ FC สรุปแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเอาแคปไปเลยแคปหน้าจอไปเลย แคปหน้าจอไปเลยนะครับแคปเอาแคปเอาพี่น้อง แคปเอาแคปเอานะครับ แคปเอานะครับ แคปได้หรือยังแคปได้หรือยังแชร์กันไปแชร์กันไป คนละแชร์คนละแชร์นะครับ คนละแชร์เด้อ โอ้ของผม ครับ ของผม Khon Surin TV ข้างหลังนี่ครับ
เออแม่นอยู่
ฮะ
เจ้าให้คอยทุกคนไม่มองเจ้า
บ่ คนมาหลาย คนมาหลาย คนสุรินทร์ทีวีมี FC เนืองแน่น อ่ะเดี๋ยวไปสรุปตัวเลขอาจารย์ยากันก่อนนะครับฟังจากปากอาจารย์ยาเลยเนาะว่างวดนี้อาจารย์ยาให้เลขอะไรนะครับ งวดนี้อาจารย์ยาให้เลขอะไร มาเจออาจารย์ยาก่อนกำลังทำความสะอาดอยู่อาจารย์ยา มาก่อน ให้เลขอีหยังเขางวดนี้ให้เลขหยังแน่นอ มันแมนบ่ตัวนี้มันแมนบ่นี่
ไป
63ตัวเดียวนี่บ่
63ตัวเดียว
ฮะ
ตัวเดียวเอง
งวดนี้ให้ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
บ่มีตัวอื่น
มีตัวอื่นท่านมีตัวอื่นก็มี70แหละ
ถ้ามีตัวอื่นก็70
ครับ จำนั้นแหละ
นะจรวด จรวดอีสาน
จำนั้นแหละ
ให้ซ้ำนี่
ครับ
อย่าของ มา
จำนั้นเอง
อะไรนะ อย่าคล้องมาลัยตรงบันไดเหรออย่า อย่าคล้องมาลัยที่ตากับยายอ๋อ ครับ
จะไม่ให้ขึ้น
ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
จะไม่ให้ขึ้น เขามา
ตอนนี้ไม่ให้ขึ้นแล้วนะครับ
ครับ
FC ตอนนี้ไม่ให้
ก็ห้ามผู้หญิงขึ้นครับ
ห้ามให้ผู้หญิงขึ้น
ขึ้นได้แต่เขาจำคนเดียว
ให้ขึ้นได้แต่เท่าจ้ำคนเดียว
ครับ
นะครับอาจารย์ยาบอกว่าให้ขึ้นได้แต่เท่าจ้ำคนเดียวคือเท่าจ้ำนี่คือเป็นผู้มีวิชาอาคมในหมู่บ้าน
ครับ
เป็นผู้ที่มีวิชาอาคมในสถานที่นะครับ ใช่ไหมอาจารย์ยา
ครับ
ครับนะครับ FC นะครับคุณผู้ชมนะครับ เข้าใจตามนี้เนาะเพราะว่าไม่ให้ไหว้ข้างล่างนะครับตอนนี้ก็คือจัดระเบียบให้ไหว้ข้างล่างนะครับ
ที่อะไรที่โทรมาก็จาก
ครับ
กรุงเทพภูขาวอะไร
ปู่ขาวกรุงเทพอ๋อครับ ปู่ขาวกรุงเทพเพิ่นบอกว่า
ไม่ให้ผู้หญิง
ห้ามให้ผู้หญิงขึ้น
ขนาดหลานตามเราไม่ให้ขึ้น เดี๋ยวไม่ให้ขึ้น เดี๋ยวมันจะเล่นประจำ สกิดคู
อ๋อครับ คือของสถานที่แห่งนี้ก็คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณผู้ชม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่ ผู้คนมาจากหลายๆพื้นที่เนาะมากราบไหว้กันแล้วก็มาขอโชคขอลาภกับตา เซกับยายมีกับตาจัน หลักกิโลนำโชคหรือว่าหลักกิโลให้โชคแห่งนี้นะครับ ส่วนเลขอาจารย์ยาก็ฟันธงไปแล้วนะครับคุณผู้ชม หายตัวเดียว63
ลอง70
ลองด้วยนะครับ70ลองไว้ลองไว้
ครับ
ลองไว้หยอดไว้ตัวเดียวคือ70นะครับ
นั่น
ให้ซ้ำนี่เนาะอาจารย์ยาเนาะ อาจารย์ยาให้แค่นี้นะครับให้เท่านี้นะครับสำหรับตัวเลขนะครับฟันธงละ ฟันธงละ นะครับ
ว่าจะไม่ให้แต่ FC ขอเกิน
ว่าจะไม่ให้ FC ขอ
ครับว่าจะพักก่อน แต่พักไม่ได้
ครับ
FC ขอ แล้วก็ปล่อยให้แค่นี้
อ๋อปล่อยแค่นี้
ก็
ครับ อ่ะ
เก็บได้
เสียบทางนู้นก็ได้ เอ๊ะยอยตะเกียบใครเนาะ
บรรยากาศสดๆบรรยากาศสดๆ
มือมันเต็มจะบ้าน เรียนนี่มีบ้านเลยว่าต้องเป็นพระเจ้า ที่เท่าที่เป็นบ้าน
สำหรับตัวเลขนะครับ FC ผมก็สรุปให้แล้วนะครับ
ตำรวจ คุณไม่ออกบอกครับงวดที่แล้ว
อ่ะก็ส่วนตัวเลขก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทิ้งท้ายกันแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักก็ เอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันเนาะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ขอให้คุณผู้ชมโชคดีกันทุกๆคนนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีนะครับรวยๆเฮงๆครับ